และฉันจะไม่รอฉันจะไม่รออีกต่อไป เพราะเธอยังไม่พอเธอยังไม่พอใครต่อใคร จริงๆก็อยากจะรอแต่ใจก็ยังไม่พอ ถ้ายังเป็นแบบ และฉันจะไม่รอฉันจะไม่รออีกต่อไป เพราะเธอยังไม่พอเธอยังไม่พอใครต่อใคร จริงๆก็อยากจะรอแต่ใจก็ยังไม่พอ
ยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาเรียนรู้ในสิ่งใหม่ อยากให้คนต่อไป นั้นเป็นเธอ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนในไอจี
ถ้าเธอมีแฟนหรือยังก็อยากจะชวนเธอแล้วมาลองเป็นกิ๊กกันลองมาลองมาเป็นแฟนกันมาลองมารักกันแล้วมีคำถามในใจที่อยากจะถามเธอว่าหนาวนี้เธอกอดใคร
ช่วงเวลาเวลาเวลาเธอยิ้ม สายตาเธอมองอย่างฟริ้งก็ไม่ได้มโนฉันพูดจริงๆ ชอบเธอนะแม่ darling จะดูแลอย่างดีฉันก็จะไม่ทิ้ง
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย